สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ สิบห้า นะคะ ในหัวข้อของ Digital Government ค่ะ สำหรับ World Digital Economy นะคะ ประเทศชั้นนำล้วนแต่มีวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ แต่สำหรับปัญหาของประเทศไทยนะคะ ความท้าทายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกับดักรายได้ปานกลาง สังคมผู้สูงอายุ การพัฒนาขีดความสามารถด้านการแข่งขัน และปัญหาคอร์รัปชันนะคะ จะสามารถแก้ไขได้ด้วยยุทธศาสตร์ดังนี้เลยค่ะ ผ่านทางวิสัยทัศน์นะคะ นั่นก็คือรัฐบาลดิจิทัล เปิดเผย เชื่อมโยง และร่วมกันสร้างบริการที่มีคุณค่าให้แก่ประชาชนค่ะ
ต่อมาคือในส่วนของ Data Governance หรือการธรรมาภิบาลข้อมูล ซึ่งหมายถึงการกำกับดูแลข้อมูล โดยมีการกำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลอย่างมีระบบ ตั้งแต่การเกิดของข้อมูล การจัดเก็บ การวิเคราะห์ การทำลาย การเข้าถึง การรักษาความปลอดภัย และการนำไปใช้ โดยให้ความสำคัญทั้งในมุมกระบวนการ บุคลากร และเทคโนโลยี ซึ่งมีการกำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลอย่างมีระบบดังนี้ ในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือการบริหารจัดการข้อมูล หรือ Data Management ด้วยวงจรชีวิตของข้อมูล ตั้งแต่สถาปัตยกรรมข้อมูลไปจนถึงคุณภาพของข้อมูล ดังภาพนี้เลยค่ะ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ